สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ เจอกับผู้จัดการแหวคนสวยอีกแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ค่ะ จะพาพี่น้องมาเลาะเมืองสวนผสมผสานค่ะ แต่ว่า สะดุดตาก็คือ บักม่วงค่ะ อาจจะพาไปเมืองบักม่วงที่ผู้จัดการมักกินแห้งค่ะพี่น้องก็คือบักม่วงเบาไต่ค่ะพี่น้อง นี่เพื่อจะแบ่งเป็นโซนๆด้วยค่ะ ทั้งนี้ก็จะเป็น คือหยังล่ะบักม่วง แอปเปิลบ่ค่ะประมาณนั้นนะแต่ว่าผู้จัดการสนใจทางนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยว จะพามาดู บักม่วงที่มักกินค่ะ นี่เมืองค่ะพี่น้อง อีหยังนี่ค่ะ บักม่วงเบาไต่ค่ะพี่น้อง พูนนะ เป็นพวงๆเลยโอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่เซ็ตบักกล่องดอง <laughs> ฮ่า นี่ เอาเจ้าพวงดีนอมื้อนี้นอ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นขายหนาสวนค่ะกิโลละ50 บาทเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเอาได้ค่ะ นี่ คือออนซ่อนแห้งค่ะสะดุดตาแห้งคือบักม่วงอย่างอื่นก็ยังว่า พอปานนั้นน่ะนะกระดกอยู่กระดกอยู่นะคะแต่มันบ่เป็นพวงแบบนี้นะคะมึงที่เราพี่น้องเอ้ย ออนซอนแห้งนะคะ มึงที่ล่ะ งานนี้แห้งดกแห้งค่ะพี่น้อง เมืองเด้อผุนต้นผุนก็เป็นพวงค่ะพี่น้องมึงเด้อเป็นพวงพวงเลยนะคะ เพื่อจะคุดข้องคันตลอดเลยค่ะพี่น้อง นี่ คือโซนทั้งนี้ก็ยังที่บอกเป็นบกม่วงเบาไต่เปิดเลยค่ะ ผุน จูหอดขี่ดิน นี่ผุนนะ เอาวิธีการปลูกเพิ่นว่าเพิ่นกับมักดินไว้ค่ะเป็นเดือนค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่แนะนำว่าใส่ปุ๋ยหมักปุ๊บให้ปลูกปั๊บเลยมันจะห่อนเพิ่นว่าค่ะ ก็คือต้องหมักดินปล่อยดินไว้ก่อนนะคะ บำรุงดินไว้ให้ดินบำรุงพืชค่ะพี่น้องเนาะ เมืองพุ่นนะเอ้ย ของแสบของ จี๊ดจ๊าดค่ะ ผุนกำลังเป็นหน่วยอยู่กับมีค่ะบอกว่าให้หนุ่มตีละ เอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ถ้าหูว่าสิได้มาสวนบกม่วงเนาะค่ะ เฮ็ดเจียวมานำยังไข่ยังวะโอ้ยพี่ อยู่ข้างล่าง พูน่ะ อู้ มาเอาเด้อค่ะพี่น้องนาสวน50 บาทกิโลละ50 บาทพูน่ะ พูน่ะ บ่มีหมองได้บ่ดกบาทนี่ ลืมเฮ็ดแจ่วมานำพี่ ลืมเฮ็ดแจ่ว <laughs> นี่ อู้ เพิ่นปลูกบ่หน่อยเด้อค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาต้นละ 60 บาทค่ะ ต้นละ 60 บาท แต่ว่าต่อยอดได้ฮอดทุกมื้อนี่ค่ะพี่น้อง เอ้ย ตอนกิ่งขายก็ได้ ขายหน่วยก็ได้ พุ้นนะ นี่ข้างล่างค่ะ คือหม่องเหง้าเพิ่นก็จะห่มฟางไว้ค่ะ ห่มฟางไว้ เพิ่นว่าถ้าบำรุงดินดีจั่งซี้ มันก็จะดูแลได้บ่ยากค่ะ ปลูกแล้วก็หดแค่น้ำแล้วก็ปล่อยเลยเพิ่นว่านะคะ ป๊าด ต้นนี้ค่ะพี่น้อง ปฏิโทปฏิทายค่ะ ดกอีหลี ลูกดกแฮงต้นนี้ค่ะ พุ้นนะ คือเห็นแจ่วเด้ บาดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อ ได้แจ่วผงเนี่ย ได้แจ่วผงมากินกับบักม่วง คือสิแซ่บแฮงตอนนี้ พุ้นนะ นี่ก็คืออีกไม้ผลนะคะ นี่ก็คือไม้ผลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดแฮงค่ะ บักม่วงเบา อุ้ย บางเทื่อนี่อยากกินนี่ ช่วงที่มันบ่มีนี่แพงเด้อค่ะพี่น้อง ถุงหนึ่ง 40 บาทนี่ กินคนเดียวก็บ่สะใจอะนะคะ พุ้น เอ้ย เต็มต้นอีหลีค่ะพี่น้อง เต็มต้นอีหลี อีหลีอีหลอพุ้นล่ะค่ะ พุ้น เอ้ย เฮ้ย บ่แม่นเห็นงูเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อพุ้นน่ะ บางทีล่ะ ออนซอนนำเพิ่นบ่ หน้าสวน 50 บาท หน้าสวน 50 บาท พุ้นน่ะ เป็นแม่ค้าคือบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เขาว่าเป็นแม่ค้าบ่คือเด้ แต่ว่าเมืองส่งเจ้าของก็คืออยู่เด้ล่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ต้นนี้แฮงต้นน้อยๆ หนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ถึงสิต้นน้อย ต้นใหญ่แต่ก็ดกคือกันเลยค่ะ แต่ว่าต้นน้อยต้นนี้ดกอีหลีค่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้ ข้างเทิงก็มี ข้างล่างก็ดกค่ะพี่น้อง ข้างบนนี่แฮงกำลังแตกหน่วย แตกดอก แตกอันนี้ค่ะ เว้าไปเว้ามาแบบน้ำลายไหล ลิ้นมันก็พันกัน ลิ้นรัว ลิ้นรัวนะคะ พุ้นน่ะ เอ้ย ผู้จัดการก็ลงไว้อยู่สวนหลายต้นอยู่ค่ะ มื้อวานก็ได้มาอีกห้าต้น เป็นหน่วยแล้วคือกันค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เอาลงดินเป็นหน่วยแล้ว <laughs> เบิ่ง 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 ใส่ล่ะ เดี๋ยวเด้อ สิถ่ายรูปกับบักม่วง นี่ เดี๋ยว ถ่ายรูปกับบักม่วง นี่พี่น้อง อู้ย เบิ่งติล่ะ หน่วยส่ำดังนี่ <laughs> งามอีหลีค่ะ งามแฮง งามแฮงเนาะ สวยงามค่ะ เอาเป็นพ่วงเอาเป็นแสง นะคะเนาะ ก็เป็นอีกไม้ผลอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าน่าจะเป็น อีหยังที่ต่อทุนได้ดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็แนะนำเลยเด้อค่ะนี่สามารถ เอาไปปลูกได้ด้วยนี่ เพราะว่า ปลูกอีหยังที่เรามักกินนั่นล่ะเนาะบอกง่ายๆซะ แต่ว่า ถ้ามันเป็นทุนหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าได้กำไรหลายก็ เราก็สามารถลองพิจารณาเมืองค่ะพี่น้อง ปลูกเป็นสัดเป็นส่วนค่ะสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้องอยู่นี่ซื้อสวนสมศักดิ์ค่ะพี่น้อง อำเภอน้ำยืนค่ะ อำเภอน้ำยืนอำเภอน้ำยืนนะคะ มาบ่ดูดอกค่ะพี่น้องน่าจะเป็นรอบที่2ที่3นี่แหละค่ะ แต่ว่าหม่องนี้มาครั้งแรกคือกันค่ะ โอ้พูดเพิ่นมาซิมได้เด้อบักม่วงเพิ่นว่า บ่มีแจ่วไผสิไปซิมได้ล่ะ <laughs> มันต้องแช่เกลือก่อนค่ะพี่น้องบักม่วงเบาไตนี่คือเฮาต้องแช่เกลือก่อนเฮาค่อยสิกินได้เพิ่นว่ามันสิ คือหยังอ่ะ มันสิกัดปากพุ่นนะยางมันสิกัดปากเปื่อยเท่านั้นนะคะ เอ้ย ขุดเป็นคลองทุกคลองค่ะพี่น้อง นี่ บกม่วงนี่เพิ่นปลูกหลายสายพันธุ์แห่งค่ะพี่น้องทั้งโซนพุ่นก็จะมีบกพร้าวค่ะ บกพร้าวกล้วยปลูกผสมผสานกันไปค่ะพี่น้อง คลองแต่คลองเพิ่นสวยแห้งค่ะจริงๆดินเพิ่นก็บ่สวยค่ะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นขุดคลองเนี่ยมันก็บ่พังนะคะ ก็บ่พังนะ หญ้าข้างๆก็จะเป็นแบบ พวกหญ้าอยู่หน้าทั่วไปนี่นะคะแต่บ่เห็นเพิ่นปลูกแฝกปลูกหยังเด้แต่ว่าน้ำก็อยู่อยู่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกบักพร้าวเพิ่มค่ะทางนั้นก็จะเป็นพวกบักม่วงแล้วก็พวกเสาวรสญี่ปุ่นค่ะ มีหลายอย่างค่ะพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ผู้จัดการก็เอาคลิปสั้นค่ะบักม่วงเบาไต่ค่ะมาฝากพี่น้องให้เข็ดแข้วค่ะ ให้ท่านเข็ดแข้วเล่นๆเนาะค่ะเนาะเอ้ยสิให้ผู้อื่นเข็ดแข้วเจ้าของเข็ดก่อนน้ำลายแตกอยู่บ่เซาค่ะพี่น้อง พอน้ำลายแตกลิ้นกับพันกันลิ้นรั่วที่ละบาดนี้ อู้ตัวนี้แห้งดกค่ะพี่น้องพูนเอ้ย นี่ สรุปนี่ก็คือ อย่างที่เพิ่นบอกค่ะได้กินได้ขายได้เก็บพร้อมได้แจกพร้อม พี่เพิ่นมีสวนองุ่นนำเด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่เดี๋ยว จักหน่อยผู้จัดการจะไปเมืองสวนองุ่นเพิ่นค่ะ โอ้ยเห็นแล้วก็ อยากมีแบบนี้ค่ะเห็นแล้วก็อยากมีแบบนี้อยากมีคือเพิ่น มีแน่นอนค่ะ ต่อไปมีโอกาสก็แวะมาเมืองสวนผู้จัดการเด้อค่ะกำลังงามค่ะ7 ไร่ค่ะ นี่ค่ะจังไดมื้อนี้ก็เอาคลิปสั้นค่ะ มาฝากพี่น้องให้เข็ดแข้วเล่นๆค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเข็ดแข้วเข็ดแข้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการค่ะพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีค่ะ